ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธวิริยากร หรือหลวงพ่อตัดปวโร อดีตเจ้าวาดวัดชายนา หมู่ที่2 บ้านใน ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมานาน ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือปลัดขิก ท่านเป็นพระที่ชอบเรียนวิชาอาคมมาก สนใจตั้งแต่ยังหนุ่ม ท่านบอกว่า สมัยก่อนปีพุทธศักราช 2496 เอาหมด เอาทุกอย่าง ที่ไหนเขาว่าดีไปหมด พูดง่ายๆว่า ตำราเก่าๆในจังหวัดเพชรบุรีนี้ ท่านเรียนมาหมด หลวงพ่อตัดปวโร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดเพชรบุรี มีประชาชนให้ความเคารพนับถือมาก แต่ด้วยความที่ท่านไม่เคยอวดตัว ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ หรือนำเสนอเรื่องราวประวัติของท่าน หรือวัตถุมงคลไปลง หนังสือ รายการโทรทัศน์ใดๆทั้งสิ้น ทำให้ไม่สามารถสืบค้นประวัติในช่วงวัยเยาว์ได้อย่างละเอียด ทราบแต่เพียงว่าตามประวัติหลวงพ่อตัด ท่านบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งอุปสมบท หลังอุปสมบทได้ฝึกปฏิบัติธรรม และได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคม กล่าวได้ว่าตำราเก่าๆในจังหวัดเพชรบุรี ท่านศึกษาผ่านตาทั้งสิ้น เช่น เรียนวิชาการทำตะกรุดจากหลวงพ่อทอง วัดเขากระจิว และเรียนตำราของหลวงพ่อกิจที่ตกทอดมา ซึ่งเป็นยุคเก่า และเป็นอาจารย์สายหลวงพ่อกุลวัดพระนอน เหรียญทำปลัดขิกซึ่งเป็นเครื่องรางจากหลวงพ่อชุ่มวัดกุฏิบางเข็ม ซึ่งมีเคล็ดว่าให้ใช้ไม้ผูกคอตายทำถึงจะดี และท่านได้ยังเดินทางไปต่อวิชากับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง รวมทั้งอีกหลายอาจารย์ ท่านเป็นพระที่ใฝ่หาความรู้วิชาอาคมต่างๆอย่างจริงจัง หลวงพ่อตัดท่านเป็นพระที่พูดตรงๆ เหมือนคนไทยสมัยก่อน ผู้ที่เข้าไปหาหลวงพ่อครั้งแรกจะตกใจ เนื่องจากหลวงพ่อเป็นคนพูดตรงๆ ทำให้มองภาพลักษณ์ได้ว่าท่านเป็นคนดุแต่ใจดี พูดคำไหนคำนั้น ไม่ชอบคนเซ้าซี้กวน อยากได้อะไรบอกท่านไปตรงๆ ได้คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้ หลวงพ่อตัดท่านไม่ใช่พระพูดหวานหู แต่ค่อนข้างโผงผาง ออกเหมือนเล่นตัว แต่ถ้าคุ้นเคยจะทราบดีว่าท่านใจดี คุยได้ทุกเรื่อง แต่อย่าคุยเรื่องที่ท่านทำว่าวิเศษอย่างไร ดีอย่างไร ท่านไม่ตอบ หลวงพ่อตัดท่านมักจะพูดแต่ว่า มาทำไม กูไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไร พระบ้านนอกไม่มีอะไร แต่อย่างไรถึงแม้จะโดนหลวงพ่อดุ แต่คนเหล่านั้นล้วนกลับมาหาหลวงพ่ออีก เพราะหลวงพ่อใจดี บางครั้งพูดจาดุบ้าง แต่บางครั้งก็เป็นการพูดตักเตือนตามความเป็นจริง สำหรับวัตถุมงคล พระเครื่องของหลวงพ่อตัดวัดชายนา มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงได้แก่ ตะกรุดปลัดขิกผูกคอตาย โดยเฉพาะตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชายนา จะโด่งดังมากในทางคงกระพันชาตรี ส่วนปลัดขิกหลวงพ่อก็ไม่ธรรมดา เรื่องมหาเสน่ห์ดีเยี่ยม ทำให้หลวงพ่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หลวงพ่อตัดแห่งวัดชายนา มรณภาพเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2552 สิริอายุ 78 ปี พรรษา 58
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่